อตรงๆเลยก็คืออัดอัน้อนหลายๆอย่างครับผมแต่ก็มีความสุกขที่มันรวมเข้ามาด้วยนะครับผมทุกอย่างมันจะเข้ามาคอยสพอร์ตกันในช่วงที่ผม,มเครียดที่สุดสุดท้ายมันก็จะเจอเรายังมีโอกาสที่เจอโอกาสแล้วก็ทุกอย่างที่มันดีมากๆที่เข้ามาในชีวิตเราอะไรครับผมมันก็มีความทุกข์แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่เครียดม,มากนะผมรู้สึกว่าการที่เราจ่อมาร้องไห้หรืออะไรเนี่ยตัวผมเนี่ยจะไม่ทําแต่ว่ามันมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่แบบว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าผม ใจมากที่ได้ทําให้ทุกคนมีความสุขมากๆตัวผมก็มีความสุขมากที่สุดเหมือนกันครับระเบิดออกมาผมต้องมองตรงว,ว่าม,มีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวผมเนี่ยเองไม่สามารถพูดออกมาข้างนอกได้นะครับเพราะว่ามันจะอาจจะแบบมีผลกระทบต่อหลายสิ่งได้ผมเลยเลือกมองว่าอย่างน้อยแค่ให้ผมได้ออกมาระบายบางสิ่งบ้างแล้วก็จกุดจบของผมก็คือผมเห็นพวกคนมีความสุขผมเห็นคนที่อายุเยอะที่แบบมิตรภาพ ใหม่ที่เราได้มาเจอผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากตัวผมอายุสาสเ็แล้วตัวผมได้เพื่อนๆแฟนที่อายุ5 6 7 8ก็ขึ้นมาครผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายกับชีวิตเราเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกแคร์รู้สึกพวกเขาผมเห็นพวกเขามีความสุขผมเห็นรูปพวกเขาส่งมาให้ดูว่าเขามีความสุขก,กันผมก็มีความสุขมาก็จะทําให้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันดีที่สุดครับผมกแกอะไรหลายอย่างแน่นอนครับผมผมต้อง รับเป็นไรหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบหลายคนไม่รู้แต่สุดท้ายจุดจบ <fit> ของมันคือผมมีความสุขไม่เป็นไรทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขมาก <S <S มากครับผมไม่เกี่ยวกับงานไม่เกี่ยวกับงานเลยช่วงน,นี้เช่งน,น,น,นี้งานหุมผมไม่เกี่ยวอยู่แล้วผมทํางานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะแบบมีอะไรที่เดอยมากขึ้นเพราะว่าหลาังจากงานผมต้องมาทำกานเพิ่มๆอ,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 อะไรหลายอย่างแต่ว่ามันไม่เป็นไรมันเป็นความสุขที่เราได้ทําให้หลายคนประสบความสำเร็จด้วย ทาให้หลายคนที่แบบชีวิตอาจจะต้องเหนื่อยตอนนี้พัสบายขึ้นในห,หลายคนและผมก็มีความสุขมากคับอะไรที่เป็นคนให้เรามปนมันตกใจนะที่เราเป็นคนช่วยเหลือเขาแต่อยู่ดีขอเขาผมกล้าเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะคือว่าถึงเราจะดูมีความสุขมากมายอะไรแต่ว่าแบบเรื่องหลังก็อาจจะมีความวนมงทุกๆสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุขเสร็จอาจจะมีความน้อยใจเข้ามาบ้างอาจจะมีความอะไรที่แบบมันคอยมาซัพอรอตกัน วนไหนผมน้อยใจหรือแบบไม่ค่อยอะไรผมก็จะเจอมิตรภาพคนที่จริงใจกับปัญหาเราเราแค่นั้นเราก็รู้สึกว่ามีความสุขที่เราได้ได้เข้ามาอยู่จุดนี้แล้วครับนั้นก็โยงไปถึงทีมงานของเกานไหมคไม่ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ผมขอขอไม่พูดว่าอะไรมันเป็นยังไงดีกว่าก็แบบให้เป็นรวมๆแล้วก็ทุกคนก็มีโอกาสเห็นไปพร้อมๆผมเพราะว่าทุกคนเรียกมันว่าซีรีส์ใช่ไหมซึ <c oughs> ่งจริงผมมองว่าเป็นอะไรที่แปลกมากแล้วมันคือหลายๆคนที่ไม่ได้ติดตามแล้วก็จะมองมันเป็นเรื่องแบบไลฟสาร์แบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอนะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะผมจะบอกว่าทุกอย่างมันเป็นการทางานของนนหลายๆคนมันอาจจะมีอะไรที่แบบเราไม่รู้อีกมากมายแต่สุดท้ายก็คือว่าถ้ามันทําโดยภาพรวมให้ทุกคนได้มีความสุขเนมะ่มันก็คือก็คือความสุขมากๆ้อนหนึ่งที่เราได้รับและทุกคนได้รับแล้วก็คนไทยน่ารักกๆอีกหลายคนเลยนะว่ามันมีซีรีส์ของเรานะกับกามินมันใกล้จบซีซั่นยังหรือว่ามันยังมีภาคต่อผมบอกเลยว่าตัวเอง ก็ยังไม่รู้เลยครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าว่าในอนาคตข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างอะไรจะเป็นไงบ้างแต่อย่างน้อยก็คือว่าเราได้ได้เจอมิตรภาพที่ดีมากไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งแบบมันไม่ได้แบบใครใครฟังการมองเป็นหนึ่งวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวผมได้มิตรภาพที่ดีมากไม่ใช่แค่เกาหลีตอนนี้ผมไปแบบยุโรปเมกาแบบ คือแบบผมได้ไปเจอเพื่อนใหม่ที่เป็นงั้นแ่ะได้ไปแบบว่าแบบช่วยเขาได้ไปช่วยพ่อลูกพวกลูกเลี้ยงอ่อนให้แบบสบายไปเลยได้แบบเล่นหลายคนเรามีความสุขมากที่เราได้ได้อยู่ตรงนี้ครับผมเมื่อกีพี่ถามบชาวบ้านเลยอ่ะเราจีบเทำไมหรือว่ามันมีความมันต้องแปลนไหมจีบไม่มีบเลยจีบไม่จีบต้อจีบจีบไม่จีบที่เห็นผมเข้าไป อยู่ในจุดนั้นแนะ่ะเราใช้ใจเราด้วยร้อยเปอร์เซนต์ด้วยับผมใช่ผมจีบจริงๆแค่ก็คือผมไปศึกษาโอ้โหเรียกว่าศึกษาไม่ใช่ศึกษาไปด้วยกันพร้พอมคนไทยหลายคนด้วยแหละภาษาล่าลานะคบภาษาน่ะภาษาครับข้อดีรับผมตอนนี้เนี่ยผมผมโง่ภาษามากใช่ปะ่ะตอนนี้เราก็พัฒนาไปได,ด้วยแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคน กับการดูแล้วก็หลายคนที่ไม่ได้ไม่เคยได้นักภาษาอังกฤษไม่เคยได้นักภาษาเกาหลีไม่เคยได้ภาษาอะไรตอนเนี้ยเรามาันเริ่มได้ภาษากันไปเรื่อยๆนี่คือความสุขมากที่แบบว่ามันเป็นผลที่แบบว่าทุกคนได้กันไปด้วยนะมันมันน่านรักมากที่เมเผมเนี่ยลุยเต็มร้อยไปแล้วพี่เต็มร้อยจนโดนคนด่าชิบหายวายว่อดเลยแล้วสุดท้ายก็เดี๋ยวมันเป็นไงก็เป็นงั้นแนะ่ะแต่ว่าก็คือ มันมีหลายเหตุการณ์ที่ทําให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยดเพลิเราอาจจะต้องหยุดบ้างแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็เดินทักกันใหม่พร้อมพร้อมลุกทักของชาลีนี่แหละครับผมแล้วรู้ไหมว่าเราจีบเขาโอ้โหขนาดนี้พี่ต้องรู้แล้วครับผมแล้วเขายังไงบ้างพอเรากับจีบเขาจที่จังติ๊กมีใจไหมครับมีใจก็แม่เอามีปร์เซ็นมั้ยไมีมีอยู่มีอยู่มีอยู่ดีใจมากๆครับก็คือทุกคนก็เห็นอะไรไปพร้อมๆผม ถึงหลังกล้องก็ต้องยอมรับว่าผมก็มีคุยกันบ,บ้างอยู่แล้ว <c oughs> ก็คือความน่ารักก็คือว่า ผมและเขาและอีกหลายคนอยากออกให้ทุกคนเห็นมันเป็นความความความรู้สึกก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะสิ่งหนึ่งที่ผมได้ได้รับมาตลอดคือผมไม่รู้โชคดียังไงคือผมเป็นคนที่เวลาจะมีความรักหรือเวลาทุ่มเทกับสิ่งใดๆเนี่ยทุกคนเปิดใจกับผมอันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ยากมากก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยท,ที่แบบเปิดใจกับผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบยังนึกถึงกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมาก ก็จะพยายามทําให้ทุกอย่างมันดีที่สุดแล้วก็แบบไม่ให้ทุกคนผิดหวังย้อนกลับไปตอนมาไทยเราได้เห็นโฟตอนที่เราจริงเป็นยังไงบ้างมันมันยิ่งประทับใจมากกว่าเดิมไหมมันมากคือผมต้องบอกว่า ผมเนี่ยอาจจะได้เห็นช้ากว่าเพื่อนเพื่อเพราะว่าเพื่อนเพื่อนที่ไปรับสนามบินได้เห็นตัวจริงที่ที่ใกล้ชิดมากกว่าแม่เรามาแล้วอรอแม่เรามาแล้วม,ลมาจริงๆวันนั้นแหละผมต้องพูดตรงนะผมยังมีอะไรยืนยันแน่ผมเนี่ยคือใครคนดา่าผมมันเยอะมากแต่ผมเนี่ยให้ทีมง,งานของผมเนี่ยเตรียมไปซัพพอร์ตรอรอบนั้นอยู่แล้วแต่ผมอะรู้สึกว่าเขาก็คือคนธรรมดาที่เริ่มต้นขึ้นมา หลายคนด่าผมชิบหายไว้ว่าผมบอกว่านี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นคือเขาเป็นคนธรรมดาที่ได้ได้เกิดขึ้นมาแล้วมีแฟนคลับกลุ่มขนาดนี้สิ่งที่เขามาก็ต้องมาในในฐานะคนธรรมดาแล้วเขาก็ต้องรับมือกับสิ่งที่ที่เขาต้องได้รับให้ได้เพราะมันคุ้มค่าสําหรับเขามากที่ว่า คนคนหนึ่งเขาต้องให้ใจกับคนที่ที่มารับด้วยแต่ผมมาเบื้องเบื้องหลังคือผมก็ส่งทีมงานส่งแม่ไปรับแม่ผมเนี่ยเขาไปนั่งนั่งกับกลุ่มแฟนคลับที่ไม่มีใครรู้นะแต่แฟนคลับเนี่ยจำหน้าแม่ได้เ,<อ>เขาเลยบอกว่าเนี่ยแบบแม่ของแอนทั้งที่จริงๆน่คือแบบพี่ผมแม่ผมทีมงานเนี่ยเราไปอยู่กันแบบเงียบกริบเลยไม่แสดงตัวตนไม่แสดงผมไม่ได้ต้องการสิ่งอะไรพวกนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาเขาเห็นเขามีคนบอกนะก็เลยแบบเขาได้ทักทายกับแม่อะไรเงี้ยทุกคนบอกเป็นเสียงเดีวยวกันว่าตัวจริง น่ารักมากกว่าในในที่เราเห็นคนไลค์สดกันเขาก็เลยว่าเขาก็เลยจะว่าแม่ไปดูว่า,า,วา,า,วา,า,วาที่รูปสมัยอะไรก็ได้ <laughs> <อ> <laughs> น่ารักน่ารักคือคือแม่ผมถ้าเขาไปนี่คือเขาแม่ผมแม่ผมน่ารักมากครอบครัวผมน่ารักมากทุกคนน่ารักมากเลยลก็คือเป็นความรัก,กรจริงๆไม่ได้แบบว่าจะเป็นซีรีส์หรือคอนเทนต์เนาะตอนนี้ของผมเนี่ยคือความรักจริงๆถึงว่าการที่ผมจะเข้าคือพีเคเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรนะสิ่งที่ผมเสียเวลา ไม่ได้หลับตอนกลางคืนที่ต้องมานั่งเขียนนั่งดูติดตามคนนี้เป็นเดือนๆว่าเราจะเข้าไปช่วยผลักดันใครเท่าที่เราจะทําได้แล้วเราก็เข้าไปด้วยใจจริงๆพวกเขาได้เงินมาหาศาลกันแต่ตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรแต่เราก็เต็มใจที่จะเข้าไปเพราะว่ามันคือความสุขที่สิ่งที่ผมได้มาเลยอะถ้าผมจะพูดว่าจะไม่ได้อะไรมากมายแต่ผมงที่ผมได้มาคือ เพื่อนใหม่ที่ได้มารู้จักกันแล้วทุกคนก็จริงใจกับผมมากใครจริงใจกับผมใครจะไม่จริงใจผมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแบบคืออย่างน้อยเราเห็นคนพวกว่ามีความสุขเราก็มีความสุขเหมือนกัน่ในไลฟ์เขาบอกว่านอกจากเราหลอกสมาร์ทแล้วเขาบอกว่าเขาก็ไม่เปลี่ยนมาใช้นามสกคุณเราแล้วนี้เรายังไงอนุมัตไหมหรือว่าเออหรือว่ามันต้องประกาศไปทางการยินดีครับผม ได้เลยได้มุมหนึงผมกอว่าเราช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้เขามีรายได้จากการรที่สดที้กกับับ้าผมรู้สึกไม่รู้จะพูดไงผมแค่ขอความน่ารักความจริงใจมิตรภาพที่ได้กลับมาบ้างแค่นั้นก็มีความสุขแล้วมันได้กลับมาในสิ่งที่เราต้องการได้กลับมาครับถึงมันจะไม่ได้กลับมาแบบทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผมก็ยังได้มิตรภาพถึงเราจะไม่ได้มิตรภาพอะไรที่มันจากใครแต่เราก็ได้จาก ป็นแฟนที่มากขึ้นของเราอันนี้คือคนที่จริงใจอีกมากมายที่แบบพร้อมอยู่กับผมแล้วม <ใน S 2> าทำอย่างนี้ร็จทุกันมีคนอื่นไหมติ่ก,บกเบอร์คนอื่นมาแบบว่ามันอยากรู้จากเราอยากมาเป็นแบบต้องบอกว่าจริงๆตอนนี้คือผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมมันมาถึงจุดน,นี้ได้ไงนะทั่วโลกดิเป็นบริษัทรับสมัครงานเลยปะเขา <laughs> บอกว่าเป็นจะเปิดตัวแวอดเวนเจอร์แล้วใช่ก็คือตอนนี้คือแบบโซนวันตั้งแต่เมื่อวานก็เป็นโซนอเมริกาโซนแบบยุโรปโซน อินเดียเริ่มมีมิตรภาพเข้ามากับผมมากขึ้นแล้วเาอยากจะมาคอลแลบกับเราซึ่งแต่ผม่าจะมีวิธีการการกรองของตัวผมอยู่เองนะแล้วก็การที่แบบว่าเราดูว่าคนที่ผมจะพาไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่มีความสามารถจริงๆมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นด้านเต้นร้องเพลงหรือว่ามีอะไรที่แบบมันน่าค้นหาและสุดท้ายก็จบอ่ะสิ่งที่ผมก็ไม่รู้พวกคุณก็จะได้ค่อยเห็นค่อยๆเห็นคาแรคเตอร์หรือความจริงใจหรือความอะไรของแต่ละคนที่ ที่มันค่อยๆออกมาแล้วตอนนั้นอ่ะเราจะซัพพอร์ตใครจะไม่ซัพพอร์ตใครมันเป็นเรื่องของทุกคนเลยอะไรเงี้ยแค่วันนี้แบบทุกคนมีความสุขก็แบบมีความสุขแล้วอย่างนี้จะได้แต่งงานตาดำอ่ไรไหมคะคือแมวไหมอ่ะแกแจ็กกันเหรอแมวแจ๊กเหรต้องวันนี้ต้องขอยินดีกับแจ็กด้วยนะครับผมเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบโหได้ได้มาเห็นแจ็กถึงวันนี้ก็ดีใจมากๆด้วยก็จะคอยติดตามเหมือนกันส่วนของผมเนี่ยปล่อยให้มันเป็นตามเนื้อหากรรมที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผมมันไม ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะเป็นไงแต่ว่าตอนนี้ก็จะทําให้มันแบบดีที่สุดเราถ้าเป็นเราสมมติสมมติอย่างแต่งกับการดิไหมนะตอนนี้มีคนเดียวครับผมมีคนเดียวมีคนหนึ่งจริงก็ก็ให้มันเป็นตามยถากรรมที่มันจะเกิดจริงๆอะไครับอะไรนะยะากระยะทางเหมือนที่ผมบอกอ่ะเกาหลีอ่ะมันก็แค่ปักตอยมันไม่มีปัญหาอะไรหรอครับเออใช่อันนี้ลั่งล้างไปทางล้างล้างครับ ครั่งหนักมากครับผมคุณแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีการปรับปรับกันมาปรับกันมาเพราะว่ามีกลุ่มที่เข้ามาทั้งชอบทั้งไม่ชอบทั้งไม่ได้อยากเห็นเราเข้าไปในไลฟ์ทั้งอยากเห็นเราก็ต้องปรับทุกอย่างให้สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างที่ต้องเตือนสติกันไปไม่ว่าจะที่เป็นผมที่ออกไปเตือนสติเพื่อนๆหรือเพื่อนๆออกมาเตือนสติผมก็คือทุกอย่างมันยังต้องอยู่ตามบนโลกแห่งความจริงที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผมใรามีคนที่อยากเข้ามาหาเราเยอะแยะคับ่หาือเา บอกว่าเข้ามาเลยคุณได้ผมประโยชน์อะไรไปผมก็ได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นผมก็ได้ความรักมากขึ้นถึงผมจะต้องเจออะไรที่เครียดๆหลายคนไม่รู้แต่สุดท้ายผมก็ยังได้กำลังใจกับคนอีกมากมายที่เข้ามา็ว่าใจเรานี้จะอางไม่ต้องห่วงครับเพราะเรา้องสองรอบแล้วนะถ้าก็เนี่ยน่าจะเป็นในชีวิตที่ออกมาเป็นนี้นะผมก็จะพยายามหนึ่งแล้วว่าจะตั้งกฎกับตัวเองแล้วผมคงไม่ออกมางงเงี้ยอะไรแบบนี้ ได้ชอบเห็นภาพอะไรงั้นเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ต,ต้องให้ผมได้ออกมาระบายบ้างาเพราะมันมีอีกร้อยเรื่องพันเรื่องที่พวกคุณไม่ไรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่สุดท้ายก็คือว่าถ้าโดยรวมคนแก่ที่ผมได้รู้จักเพิ่มขึ้นคนที่อายุเท่ากันคู่แบบความเมตตาที่เขาให้ผมความน่ารักที่แปดสิบไมยังไม่เอาโอ้โหแบบเขานั่งดูเนี่ยถ้าผม แบบอะไรคือตอนนี้ผมแคร์ทุกคนมากก็ทุกคนมีความสุขผมแม็กก็มีความสุขด้วยครับไปถามในการที่ไปขับเชียร์ให้เราพขประการมาสุดจัดการนึ่งว่ามันเป็นกำลังพลุรู้สุกว่าผมเดินหน้านะนแล้วนะโอ้ยคนแดนชิบหายเลยครับผมแต่ว่ามันไม่เป็นไรก็คือว่าผมยังบอกว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวผมจะตัดสินใจด้วย่างเองด้วยแล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นตามสิ่งที่มันต้องเป็นคึงมันจะไม่ได้ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ เราใช้ความจริงใจเข้าไปด้วยเนี่คือความธรรมชาติที่เราทาอะไรเงี้ยมีความสุขมากแล้วตั้งแต่วันนี้ผมจะพยายามฝึกอะไรมากมายผมอยากไปช่วยคนอีกมากมายเลยอ่ะที่แบบเขาทักเข้ามาถึงมันจะเป็นผลประโยชน์แต่มันก็เขาได้สิ่งที่ดีไปแล้วก็มีความสุขไม่เป็นไรขาเชียร์กันได้ต่อไปใช่ับผมอา่อาอาิสเตอร์ค่ะ